ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังขาดโฟกัสในงานที่ทำแก้ตามนี้นะครับ คุณต้องดูสาเหตุก่อนครับว่าทำไมเราจึงขาดโฟกัสครับ บางครั้งเนี่ยโอป้าเชื่อครับว่าคุณอาจจะมีสถานการณ์บางอย่าง เช่น คุณพ่อไม่สบายนะครับ หรือพาลูกไปโรงเรียนหรือไม่ว่างอะไรบางอย่าง หรือหลาย ๆ อย่างที่มันประกอบกัน มันประดังประเดมาจริงไหมครับ เมื่อเราเจอเหตุการณ์เยอะมากขนาดนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ถูกเนาะ มันมีเรื่องที่ 1 2 3 4 เฮ้ย เอาไงดีทำยังไงก่อนดีวะ คนส่วนมากครับมีงานประจำนะ มีการทำออนไลน์ และอาจจะมีธุรกิจอื่น ๆ เขาก็จะไปทำงานหลักก่อน ซึ่งไม่ผิดครับ เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่เขาจะยึดงานหลักก่อนจริงไหมพอเราบอกว่าเฮ้ยออนไลน์เป็นงานสำรอง แล้วเราอยากจะทำไหมครับคำตอบก็คือไม่ แล้วพอเราเนี่ยทำไมเราถึงไม่โฟกัส พอเรารู้สึกสบายเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกชินครับ พอเรารู้สึกชิน พอเราจะกลับไปทำอะไรอีกครั้ง เอ้ยเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน จิตใต้สำนึกเนี่ยมันคอยปกป้องเราไม่ให้เราเสียใจ ยกตัวอย่างเช่น พอคุณเนี่ยไปไลฟ์สดแล้วมีคนดูน้อย หรือไม่มีคนดูเลยอ่ะคุณจะอยากทำต่อไหม คุณทำคลิปมาประมาณสัก2-3เดือน แล้วแม่งแบบช่องไม่ปังเลยอ่ะเราไม่มีคนดูคุณจะท้อไหมครับคำตอบก็คือท้อ ถ้าเราไปค้นหาดีๆนะครับ ในเรื่องของจุดตัวนี้ก็คือว่า ถ้าคุณผิดหวังคุณจะอยากไปเผชิญมันอีกไหมคำตอบคือคนส่วนใหญ่ไม่อยากเผชิญหรอกครับ ไม่มีใครอยากจะเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดเผชิญหน้ากับความผิดหวัง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเบรกคุณไม่ให้มีโฟกัส ไม่ให้มีสมาธิ ไม่ให้ต้องทำสิ่งนั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน ต่อให้คุณทำครับ คุณก็ไม่มีสมาธิ เพราะไม่รู้ว่าถ้าทำไปมันก็คงไม่มีใครดูฉันหรอก สุดท้ายคุณก็ระบุกับตัวเองว่าฉันไม่ดีพอ เฮ้ยฉันไม่มีคนดูฉันไม่น่าสนใจเลย เห็นไหมครับว่าทำไมคนหลายคนเนี่ยถึงวนลูปในเรื่องของการไม่ลงมือทำการที่เราจะแก้ในเรื่องนี้นะครับ มาจากการที่เราทำสิ่งเล็กๆ และไม่ยึดตัวเลขครับ ตอนที่คุณสร้างชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ อย่ายึดตัวเลข ให้ยึดที่ว่าเราโตได้แค่ไหนครับยกตัวอย่างเช่น ตอนที่โอป้าทำคลิปนะครับ ไม่มีคนดูเลยครับ มีประมาณ1คนคือตัวเองครับ แล้วก็2คนก็คือดูซ้ำอีกรอบครับ เป็น2รอบ แต่แน่นอนครับโอป้ายังทำอยู่อย่างนั้นนะครับ เป็นเดือนเป็นปี ก็เริ่มมีคนดูเยอะมากขึ้นครับ สิ่งสำคัญคือคุณยังยืนหยัดอยู่ตรงนั้นไหม คนส่วนมากเนี่ยไม่ได้มีโฟกัสตรงนี้นานๆครับ เพราะว่าอะไรครับ พวกเขาไม่ได้ชัดเจนว่าพวกเขาต้องการอะไร เพราะฉะนั้น you clear what you want คุณชัดเจนก่อนว่าคุณต้องการอะไร แล้วทำเพียงแค่1สิ่งหรือ2สิ่งก็พอ ไม่ต้องทำเยอะครับ แล้วอย่ายึดติดตัวเลข ถ้าวันนี้เราไลฟ์สดได้ ก็ให้บอกตัวเองว่าฉันโคตรเจ๋ง เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดว่าวันนี้คนทั่วไปที่ทำงานประจำไม่ได้มีทุกคนนะที่เขาชอบมาไลฟ์สด แต่คุณแม่งกล้า วันนี้แม้จะมีคนดูหรือไม่มีคนดู แม่งต้องภูมิใจกับการเติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าโฟกัสตัวเลขครับ โฟกัสแค่การเติบโตก็พอ แล้วเดี๋ยววันหลังโอป้ามาแชร์ให้ฟังอีกนะครับ วิธีการแก้โฟกัสครับ ซึ่งมันมีหลายวิธีมาก ใครชอบวิธีนี้นะครับ พิมพ์เลยครับว่าชอบโอป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ